สวัสดี วันนี้เราก็อยู่กับผมในรายการ Jack s y z วันนี้เราก็อยู่ในเกม Ark of War ใน part ที่สอง เล็กที่เรียกหาเรื่องชาวบ้าน เดี๋ยวขอจัดทัพแป๊บหนึ่ง
Prepare yourselves, ladies.
รอสักพัก ให้ทีมันเคลื่อนมาถึงยานละ เดี๋ยวเราไปโจมตีสองลำนี้ อยู่ดีไม่ว่าดีหาเรื่องยานลำอื่น ไปลุย รอสักพักหนึ่ง การสู้กับคนอื่นนี่ก็ข้อดีข้อเสียเนี่ย ถ้าชนะเราก็จะแบบเสีย unit นิดน้อย แต่ถ้าแพ้ก็คือแบบเสียทั้งกองยานเลยนะ การตีคนอื่นนี่ต้องดูด้วย อ่า ชนะไม่เสียอะไรเลย รอกองยานกลับมาแล้วเราโจมตียานลำนี้ต่อเลยนะ อ่า ตีต่อเลย ถ้า unit ไม่เยอะนี่ไม่กล้านะเนี่ย อันนี้ unit เยอะแล้ว ก็เลยกล้าเสียแพ้ก็เสียทั้งหมดเลย ชนะก็ อืม ก็ชนะ ไม่เสียอะไรมาก มากสุดแค่บาดเจ็บ บาดเจ็บก็ต้องรักษาตรงนี้
Can you show me where it hurts?
นาน unit มีเป็นพัน ชนะหรือแพ้ ชนะ โอ้โห แถมค่ายูนิตมันได้ตั้งเยอะเลยเนี่ย เอาต่อต่อ ยูนิตเยอะ ฟาร์มมา โอ้โห ฟาร์มจนทรัพยากรหมดอะ เนี่ย ด้านบนทรัพยากร โห หมดเกลี้ยง เอาไว้คุ้มหน่อย อ่า เดี๋ยวหายานคุ้มๆ ลำนี้ก็แล้วกัน น่าจะดี รอไป เลเวลเจ็ดแล้วเนี่ย เล่นได้นาน ทรัพยากรหมดแล้วหมด ที่หมดใช้หมดนะ โดนเข้าตียานแตกยึดหมด อ่า ใกล้จะถึงแล้ว ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไร แค่เสียกองยานไปหนึ่งกองยาน ยูนิตมีเยอะ อีกนิดเดียว ไหนดูดิชนะหรือแพ้ ชนะ โอ้โห ก็ดีนะ ถึงแม้ว่าจะได้ไม่คุ้มก็ตาม ตอนแรกก็ไม่อยากตี แต่โดนเข้าตีบ่อยแล้ว เอาคืนมั้ง เกมนี้ดีนะ ตั้งแต่เล่นมาแต่เสียอย่างหนึ่ง <laughs> เงินหายาก ตีเขา อืม ต้องพยายามเน้นตี หรือไม่ก็ต้องหาเก็บ รอ เดี๋ยวไปหายานลำอื่นตีต่อ ตียานเวลต่ำก็ได้ของน้อย เวลสูงไม่ไหวแพ้ เคยลองตีแล้ว สูงฝ่าสองสามเวลแพ้ ต้องถอยยานนี่ย้ายนี่ ถ้าตีก็ตีเลเวลหก เจ็ด แปด ไม่มากไม่เกิน แต่ถ้าให้สูสีตีเลเวลเท่ากันเลยดีกว่า จะได้แบบ อืม รู้ผลแพ้ผลชนะ เนี่ย เวลเจ็ดด้วยกันสองลำเลย จัดทับก่อน อืม อ่า เรียกกลับเอามาช่วย ยูนิตมีเยอะ แพ้ก็แค่เสีย ไม่กี่กองยาน ชนะก็ได้ของทำลายยูนิต แต่ส่วนใหญ่ของจะไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ แล้วก็ได้แค่นิดๆหน่อยๆ เพราะการตีกองยานก็แค่ทำลายยูนิต อ่า เนี่ยได้แค่หน่อยเดียวเองไม่เยอะ ตีลำนี้ต่อเลยไอ้ อ่า โหก็ฟาร์มเข้าอีก ช่างมัน เราไม่สน เราตียานลำอื่น แถวนี้ไม่มีเวลสูงกว่าเราเนี่ย แถมอีกไม่นานยานเราก็เวลแปดแล้ว ก็แบบอยู่ได้ยาวๆ ไม่จำเป็นต้องย้าย ของก็ไม่ได้ใกล้ไม่ได้ไกลอะไร พาร์ทนี้ตียาวๆ อ่า ทำลาย unit ได้อีกแล้ว เรายังไม่เสีย unit เลยนะเนี่ย อืม หายานลำไหนตีดี ตียานลำเดิมอ่ะ คือถ้าตียานลำเดิมซ้ำๆอะคือมันพังได้นะ แต่มันไม่ค่อยคุ้มอ่ะ เพราะเราเสียอะไรเยอะแยะ ให้ตียานลำใหม่ดีกว่า เนี่ย เดี๋ยวตีดูนะว่ามันตีได้ เนี่ย อ่า เนี่ย คือมันตีได้แต่มันไม่ค่อยคุ้ม ตีรอบเดียวแล้วก็ปล่อยไปเลยดีกว่า ถ้าเขาจะย้ายเขาก็ย้าย แต่ถ้าเขาไม่อยู่ก็ อืม ก็อยู่เราก็ไม่ได้อะไร ที่ตียาลำอื่นนี่ไม่ใช่อะไรนะ มันไส้ล้วนๆโดนตีมาเยอะแล้วตอนไม่ค่อยมี unit มี unit เยอะเหิมเกิม ตียาลำอื่น อืม ลำไหนดีนะ อ่ะ ลำนี้ไง อืม เนี่ย ตียาลำเดิมมันก็ได้แค่เนี้ย น้อยไม่คุ้ม เพราะเกมนี้มันตีครับ อืม ตีทำลาย unit ทรัพยากรก็ได้นะ ถ้ากะเล่นแบบตีเอาทรัพยากร แต่มันก็ไม่คุ้มอ่ะ แพ้ชนะคุ้มที่สุดก็คือการทำลาย unit เยอะได้แค่ไหน unit มันแพ้ทางกัน อันนี้ตี โอ้ มากกว่าเวลหนึ่งก็เสี่ยงแพ้ แต่ก็ unit เยอะมีเป็นพัน เดี๋ยวให้ดูเนี่ย
Prepare yourselves,
unit เยอะ
ladies.
มีหลักพันฟาร์มมา จัดเต็ม แต่โดนเข้าตีก็แพ้อยู่ดี เล่นเกมนี้มาส่วนใหญ่โดนเวลสูงสูงตี เวลต่ำๆเวลใกล้เคียงไม่ค่อยโดน อยู่ในไร่ครับ ชนะ
อันนี้มันจะไม่ค่อยเปรี้ยวนะเอ้ยมันจะไม่ค่อยหวานเพราะแม่แจ็คไม่กินหวาน
อืมครับ
แม่ไม่กินหวานไงนะก็เลยไม่หวานนะ
ไม่ได้ฉีดครับ เดี๋ยวตานี้เราตียานเวลต่ำๆบ้างนะ อ่า ตีไปเลย อืม เนี่ย ยูนิตมีเป็นพัน ที่ใช้ยูนิตสองประเภทนี้ไม่ใช่อะไรนะ ครับ ยังโหดในสองตัวนี้ ใช้เวลานานมาก แต่ก็คุ้มอ่ะ ส่วนใหญ่โดนเข้าตียูนิตสองประเภทนี้จะไม่โดน อัพมาเยอะ ป้องกันแน่นหนา อันโดนแค่ ทหารล่ากับพวกหุ่นยนต์ อันเนี้ยไม่ได้อัพอะไรมาก โดนตีทีก็เกลี้ยง อ่า ตีเวลต่ำๆมันไม่คุ้ม เสียยูนิตก็ไม่คุ้ม ได้ทรัพยากรก็น้อย อ่า ต่อไปตียานลำไหนดี อ่ายานลำนี้เวลแปด สูงกว่าเราเวลหนึ่งแต่ใครส้นนะ เล่นมาอัพยังเยอะ อ่า รอไป
Don't stop asking, my friend.
เนี่ย อัพ unit ยังเยอะโหดแน่นอน อ่า เอาเพิ่ม รอไป ต่อไปตียานลำนี้ต่อเลย อืม เวลสูงแล้วไงใครส้น อืม จะแพ้ไหมเนี่ย โอ้โห ตีเวลสูงก็ไม่ค่อยอยากเสี่ยงนะ ถ้าเป็นเวลสูงมันมีหลายประเภท เดี๋ยวไว้ทำเป็นคลิปแยก part หน้าอีกทีหนึ่ง ต่อไปตียานลำไหนดี อยู่ดีไม่ว่าดีตียานชาวบ้านเขา เขาเข้ามาเล่นโดนลุมไม่เลิกเลย อ่าชนะอีกแล้ว โห unit ฆ่าไปได้หน่อยเดียวเอง แต่ก็ไม่ค่อยคุ้มนะ มันมันน้อยอะเราเก็บเราแบบซื้อโล่มาป้องกันยานแล้วก็มันแบบเก็บพวกนี้ยังดีกว่าอีก แต่นะเราโดนเข้าตี ไอคนที่ ตีนี่โอ้โหเวลสูงกว่าเราตั้งเยอะ มาระบายกับยานเวลต่ำๆยานเวลเท่ากันนี่ก็ดี ส่วนใหญ่เวลสูงที่ ตีนี่ก็เป็นเวลสูงที่แบบสายการทหารโดยเฉพาะเลยนะคือแบบ มาจากไหนไม่รู้วาร์ปมาแล้วก็ตีตีตีแล้วก็วาร์ปนี่ก็คือแบบหาเรื่องไป ทั่ว วาร์ปตีวาร์ปตีทรัพยากรยังไม่ค่อยเก็บหรอก เห็นเวลน้อยๆนี่ถ้าเราเล่นแบบสายการทหารนี่ก็โหดนะครับ ไม่อัพอะไรเลยเล่นทหารอย่างเดียว เราไปตีเข้าตีไม่เข้าเข้าตีเราเรียบร้อยแตก หมดละแถวนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีส่วนคลิปต่อไปทำแน่นอนนะว่าเวลสูงแต่ละสายมันเป็นยังไง